บนท้องถนนที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นของสายทัวริ่ง ไม่มีใครไม่รู้จักตระกูลโกวิงของ Honda ที่ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและการเดินทางไกลบนสองล้อ แต่ปี 2026 นี้ Honda ได้ก้าวไปอีกขั้นกับการเปิดตัว Honda Gold Wing Trike ที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสประสบการณ์การเดินทางระดับพรีเมียม บนสามล้อที่มั่นคงปลอดภัยและเต็มไปด้วยความสะดวกสบายเหนือระดับ ทันทีที่คุณมองเห็นเจ้า Gold Wing Trike คันนี้สิ่งแรกที่จะสะดุดตาคือดีไซน์อันหรูหราและสง่างาม มันไม่ได้เป็นเพียงมอเตอร์ไซค์แต่คือเครื่องจักรแห่งการเดินทางที่ผสมผสานระหว่างศิลปะการออกแบบและเทคโนโลยีล้ำยุค ด้านหน้าถูกออกแบบให้มีความเฉียบคม ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่สว่างและดูโดดเด่นในทุกมุมมอง ตัวถังถูกเสริมด้วยเส้นสายที่แข็งแกร่ง สะท้อนภาพลักษณ์ของการเดินทางที่ทรงพลังและเหนือชั้น ด้านเครื่องยนต์ Honda เลือกใช้ขุมพลังแบบ 6 สูบเรียงขนาด 1,833 ซีซีที่เป็นหัวใจหลักของตระกูลโกวิงเสียงเครื่องยนต์ที่นุ่มนวลแต่ทรงพลังยังคงเอกลักษณ์ของโกวิงไว้อย่างครบถ้วนแต่สิ่งที่น่าทึ่งคือการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นทั้งในการเร่งแซงบนทางด่วนหรือการวิ่งทางไกลหลายร้อยกิโลเมตรอย่างต่อเนื่อง เครื่องยนต์นี้ยังจับคู่กับระบบเกียร์ DCT แบบ 7 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล รวดเร็วและไร้การสะดุด สิ่งที่ทำให้รุ่น Trike แตกต่างออกไปคือความมั่นคงในการขับขี่ การเพิ่มล้อหลัง2ล้อทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการทรงตัวเมื่อหยุดรถ หรือเมื่อต้องขับขี่ในเส้นทางที่มีโค้งหักศอก หรือทางลาดชัน Honda ได้ออกแบบระบบกันสะเทือนหลังใหม่ที่เหมาะสมกับโครงสร้าง3ล้อ ช่วยให้การเกาะถนนและการควบคุมทำได้อย่างมั่นใจแม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูง เมื่อพูดถึงการเดินทางระยะไกลความสะดวกสบายคือสิ่งสำคัญที่สุด และ Gold Wing Trike ก็ตอบโจทย์ได้อย่างไร้ที่ติเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร พร้อมพนักพิงหลังที่นุ่มและกว้างขึ้น เพิ่มความผ่อนคลายแม้ต้องนั่งหลายชั่วโมงต่อเนื่อง ระบบกันลมด้านหน้าและแฟริงที่ปรับปรุงใหม่ช่วยลดแรงปะทะของลมทำให้การขับขี่ไกลๆรู้สึกนุ่มนวลและเงียบสงบกว่าที่เคย หากพูดถึงเทคโนโลยี Honda ไม่เคยทำให้ผิดหวังแผงควบคุมขนาดใหญ่แบบ Full Digital TFT Display ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์แผนที่นำทางและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ผู้ขับขี่สามารถฟังเพลงรับสายหรือใช้งานระบบนำทางได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงพรีเมียมรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์ฟังเพลงขณะขับขี่เหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ตเคลื่อนที่ Gold Wing Trike ยังเสริมด้วยฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยระดับสูง เช่นระบบถุงลมนิรภัยเฉพาะสำหรับมอเตอร์ไซค์ ระบบ ABS และระบบควบคุมการทรงตัวที่ปรับสมดุลโดยอัตโนมัติเมื่อต้องเจอทางโค้งหรือต้องเบรกกระทันหัน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบถอยหลังไฟฟ้าที่ทำให้การจอดหรือการขยับรถขนาดใหญ่คันนี้ง่ายยกว่าที่คิด อีกหนึ่งจุดเด่นของไทรคือพื้นที่เก็บสัมภาระที่มากขึ้น คุณสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบ โดยมีกล่องเก็บของทั้งด้านข้างและด้านหลังที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักเดินทางที่ชอบออกทริประยะไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องสัมภาระ และแน่นอนสิ่งที่หลายคนอยากรู้คือเรื่องราคา Honda Gold Wing Trike รุ่นปี 2026 จะอยู่ในช่วงเริ่มต้นประมาณ 1.6 ถึง 1.8 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและอุปกรณ์เสริม แม้ราคาจะสูงแต่สิ่งที่คุณได้คือยานพาหนะที่เป็นมากกว่ารถจักรยานยนต์ เพราะนี่คือสัญลักษณ์แห่งอิสระและความหรูหราที่พาคุณเดินทางไปได้ทุกที่ เมื่อพูดถึงการทดสอบขับขี่จริง Gold Wing Trike ได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถวิ่งได้ทั้งบนทางหลวงที่ยาวสุดลูกหูลูกตา และบนเส้นทางภูเขาที่คดเคี้ยวอย่างมั่นคง การเลี้ยวโค้งที่มั่นใจการเร่งเครื่องที่ทรงพลังและการเบรกที่นุ่มนวลล้วนทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงความสมบูรณ์แบบขององค์การออกแบบสามล้อรุ่นนี้ ไม่ว่าคุณจะขับขี่เดี่ยวๆหรือพาคนที่คุณรักออกทริปไปด้วย ความมั่นคงและสบายคือสิ่งที่ Honda มอบให้ สรุปแล้ว Honda Gold Wing Trike 2026 ไม่ใช่เพียงแค่มอเตอร์ไซค์3ล้อ แต่คือเครื่องจักรแห่งการเดินทางที่รวมเอาความหรูหราความปลอดภัยและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว สำหรับใครที่หลงใหลการทัวริงแบบไร้ขีดจำกัด และอยากได้เพื่อนคู่ใจที่พร้อมพาไปทุกเส้นทาง บอกได้เลยว่า Gold Wing Trike คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในยุคนี้ เพื่อนๆคิดอย่างไรกับ Honda Gold Wing Trike 2026 รุ่นใหม่นี้ ถ้ามีโอกาสคุณอยากจะลองขับขี่มันออกทริปสักครั้งไหม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆของเราในครั้งถัดไปครับ